อ่าสำหรับพัดลมไอน้ำประเภทนี้นะครับอ่าสวิตช์มันเสียนะครับอ่าสวิตช์มันเสียอ่าเราไปหาซื้อไม่ได้นะครับสำหรับรุ่นประเภทนี้นะครับเราต้องใช้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามไปกดแทนเอานะครับไปดูกันเลยนะครับ อ่านี่แหละครับ อ่าสวิตช์ของมันนะครับอ่ามันเสียนะครับอ่าเฉพาะอ่ารุ่นนี้นะครับเขาจะมากับรุ่นของเขาเลยนะครับไปหาซื้อไม่มีนะครับ เราจะต้องเอา เอาเอาสวิตช์ประเภทนี้ครับมาแต่งนะครับมาดัดแปลง ดี ไอ วาย เข้าใส่นะครับให้กดเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามได้นะครับนี่ครับอ่าพัดลมอ่า ไอ้น้ำประเภทนี้นะครับกดได้นะครับ อ่าครับกดเบอร์หนึ่งเบอร์สองได้เลยนะครับเนี่ยครับ อันนี้ครับสำหรับพี่น้องมือใหม่ลองไปดัดแปลงกันดูนะครับสำหรับพัดลมอ่าไอ้น้ำนะครับสวิตช์มันเสียนะครับหาซื้อไม่ได้นะครับเราเราใช้อ่าสวิตช์แบบนั้นเข้าใส่แทนได้เลยครับแบบนั้นนะครับลองไปทำกันดูนะครับ